สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามา ฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมิน ให้ไปฮานอยสี่คู่นะคะสี่คู่เด่นสี่คู่เน้นๆนะคะ ก็จะมี เอา จับปากกาผิด สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็ห้าสอง แล้วก็จะเป็นสองเจ็ดนะคะ ส่วนสามตัวนะคะก็จะมี หกหนึ่งหก ห้าเก้า หกนะคะ แล้วก็จะมี เก้าเก้าเก้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะสามตัวนะคะก็จะมี สามหนึ่ง สองนะคะโอเคนะคะ มีแค่นี้นะคะตัวที่ชอบจริงๆนะคะก็จะมีสามสองนะคะ ก็ชอบหมดทุกตัวนะคะพี่น้องตัวเลขตัวเลขตัวเลือกไม่เยอะนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกตัวนะคะพี่น้องส่วนสามตัวก็อย่าลืมแต่งโต๊ดเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอให้ทุกท่านได้กินอาหารอย่างแซ่บๆอร่อยๆเด้อพี่น้องบ่แม่นได้กินปลากระป๋องมาม่าเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็โควิดนะคะขอให้รวยๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า